เก็บราสเบอร์รี่กันค่ะทุกคน อันนี้เก็บได้4ลูกแล้วนะคะ เวลาเก็บราสเบอร์รี่ก็จะบีบนิดนึงนะคะ บีบเบาๆ เขาก็จะหลุดออกมาเบาๆ บีบนิดนึง บีบเบาๆนะคะ เขาก็จะหลุด ติดมือเรามาแบบนี้นะคะ ดูนะสี เอาอันนั้นไปวางแล้วก็เราก็มาเก็บกันต่อ บีบเบาๆนิดนึงนะคะ แล้วเขาก็จะหลุดออกมาแบบนี้ ย้อนแสงนิดนึง แล้วแดดมันก็ส่องหน้าหนึ่งด้วย แดดมันส่องหน้าด้วยไง ก็เลย อันนี้เอาไว้ก่อน น่าจะไว้พรุ่งนี้ เดี๋ยวเอาลูกนี้ โอ้ย แดดมันส่องหน้าร้อนมาก วันนี้ได้เต็มอุ้งมือเลย ปลูกเองแล้วได้กินเนาะ ลูกใหญ่ๆโตๆ มะเขือเทศหนึ่งสุกเยอะมากนะคะ เดี๋ยวหนึ่งเก็บแล้วก็หนึ่งจะเอาไปให้แม่คุณสาวด้วยนะคะ เพราะว่าเขาชอบมะเขือเทศ ชอบกินมะเขือเทศแบบนี้นะคะ ก็จะเก็บเฉพาะลูกที่มันแดงๆเท่านั้นนะคะ ก็ถ้าส้มๆก็เอาไว้ก่อนเนาะ เนี่ยเก็บลูกแดงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เกือบสุกทั้งพวงแล้ว จริงๆอ่ะ ถ้า ตัดไปทั้งพวงไปให้เขามันก็ดูสวยดีเนาะ โอ้ อันนี้ยังส้มๆอยู่ยังไม่ค่อยแดงเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เป็นไร เทศเยอะนะคะ แต่ว่า อยู่ค่อนข้างไกล ไกลเกินเอื้อมนิดนึง <laughs> พวงนั้นยิ่งสุกทั้งพวงเลยนะคะทุกคน อันนั้นแดงทั้งพวงเลย เดี๋ยวเก็บพวงนี้ก่อน เราปลูกเองเราก็ได้กินเองเนาะ แล้วก็เราไปซื้อเขามันก็ คือหนึ่งซื้อทุกอาทิตย์เลยนะคะมะเขือเทศ เพราะว่าเราใช้ตำส้มตำได้ด้วย ใช้ต้มยำได้ด้วย ใช้ใส่สลัด ได้ด้วย หรือบางทีก็ลูกหนึ่งชอบกินจิ้มกับพริกเกลือนะคะ เขาก็ ต้องซื้อบ่อยมาก โอ้ย ซื้อบ่อยมาก ก็เลยแบบว่า ปลูกดีกว่า พวงนี้ยังไม่หมดนะคะทุกคนยังมีอยู่ ยังมาอีก แล้วก็ เดี๋ยวเอื้อมไปตรงนู้นนิดนึง นี่ไง ลูกบางลูกก็เรามองดูเหมือนมันแดงเนาะ แต่ว่ามันก็ไม่แดง มันก็ส้มๆ แต่มันก็ประมาณนี้นะคะ มาเก็บแปลงนี้กันต่อ โอ๊ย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  เก็บเบาๆ เก็บง่ายนะคะมะเขือเทศไม่ได้เก็บยาก นี่เป็นราสเบอร์รี่ลูกเล็กๆนะคะ เล็กมาก เล็กจิ๋วๆเลย คือเหมือนมันไม่โตอ่ะ เหมือนมันไม่โต มันก็ออกเยอะเหมือนกันนะ มันเหมือนราสเบอร์รี่ป่ามากเลยอ่ะ เพราะว่ามันลูกเล็กนิดเดียว ลูกจิ๋วเดียว ลูกแค่เนี้ย เปรียบเทียบกันกับต้นข้างๆ คือคนละพันเลยอะ หรืออาจจะเป็นคนละพันกันก็ได้ หนึ่งก็ไม่รู้เนาะ ก็แบบว่ามันขายด้วยกันน่ะ หนึ่งก็ซื้อมาดูน่ะ ลูกแค่เนี้ย จิ๋วๆเอง ลูกเล็กนิดเดียว ลูกเล็กๆ เก็บราสเบอร์รี่แล้วก็มะเขือเทศแล้ว พามาดู ดาเลียสีชมพูนะคะ แล้วก็ดาเลียสีขาว ออกที่ตอนที่ออกรุ่นแรกดอกเขาใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้เป็นรุ่นที่2ที่3แล้วเนาะ อันนี้เลยจ้า จิปโซฟิลา ดอกไม้มีความหมายนะคะ แต่ว่าปีนี้ของหนึ่งไม่เยอะนะ จิปโซฟิลา อุ้ยใครจุดประทัดปัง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 เชียร์ ดังมาถึงนี่ สวยและหนึ่งชอบ แต่ของหนึ่งปลูกนะคะ เป็นกลีบ เขาเรียกว่าเป็นชั้นเดียวเนาะ ไม่ได้เป็น2ชั้น ก็เลย ก็สวยนะ แต่ถ้าเกิดเอามารวมๆกันเป็นช่อๆแบบนี้ก็สวยเนี่ย ราสเบอร์รี่สุกเต็มต้นอีกแล้วนะคะ ไม่ได้เก็บมา2วัน เมื่อวานไม่มีเวลาเนาะ พอมาวันนี้เข้ามาในสวนก็คือ ราสเบอร์รี่เต็มต้นเลย ก็ได้เยอะนะคะ เก็บทีนึงก็ได้เยอะเลยแหละ ได้พอๆกับเราซื้อกล่องหนึ่งในซูเปอร์มาร์เก็ตนะ แล้วก็เพราะว่ามันก็ลูกใหญ่ด้วย บีบเบาๆนะคะ แล้วก็ดึง ราสเบอร์รี่สดๆ ไม่กล้าดึงแรง จริงๆเขาก็เก็บง่ายๆนั่นแหละ ถ้าอย่างเราไปเก็บที่สวนน่ะ ดึงเอาดึงเอาเลยนะ แต่เก็บต้นตัวเองเนี่ยแบบเหมือนทนุถนอมไงก็ไม่รู้ เหมือนทนุถนอมยังไงก็ไม่รู้ ปลูกราสเบอร์รี่ปีนี้ไม่ผิดหวังเลยนะคะจริงๆก็เพิ่งเคยปลูกปีแรกแหละที่หนึ่งก็เคยเพิ่งปลูกราสเบอร์รี่ปีแรกเนาะ แล้วก็พอปลูกแล้วมันได้ผล <laughs> ผลิตเป็นที่น่าพอใจก็ดีใจ โอ๊ยจะมีหนามเล็กๆนะคะ ก็จะเกาะเรา เจ็บเบาๆ อันนี้ก็ นิดนึง หวานนะคะหนึ่งเก็บแล้วตอนแรกหนึ่งเก็บหนึ่งก็ยังไม่ได้กินหรอกแล้วหนึ่งก็เก็บแล้วก็ไปใส่ตู้เย็นไว้ แล้วลูกมาชิมบอกโหยหวาน <laughs> ก็เลยไปชิมบ้างเพราะว่ารุ่นก่อนที่หนึ่งเคยกินน่ะ รุ่นแรกที่หนึ่งเคยกินน่ะมันไม่หวานเนาะมันจะอมเปรี้ยวนิดนึง นี่คือราสเบอร์รี่ที่หนึ่งเก็บเมื่อกี้นะคะก็เก็บเกือบจะทุกวันด้วยซ้ำ
ลูกแดงๆฉ่ำๆเลยเนาะ
หนึ่งก็เก็บแต่ละวันหนึ่งก็รวมๆเอามาให้ดูนะคะว่าหนึ่งเก็บราสเบอร์รี่ได้เยอะแค่ไหนอะไรประมาณนี้นะคะก็คลิปนี้เดี๋ยวก็จะเก็บราสเบอร์รี่ให้ดูอีก <laughs> ก็ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
ล้างและเก็บใส่กล่องใส่ตู้เย็นไว้นะคะก็มีทั้งลูกเล็กแล้วก็ลูกใหญ่นะคะ อันนี้ราสเบอร์รี่หนึ่งเก็บมา น่าจะเก็บประมาณ3ครั้งแล้ว